Harley Davidson Heritage Softail หนึ่งหนึ่งสี่ รถปี สองพันยี่สิบ วิ่งเพียง สี่พัน ไมล์เท่านั้นนะครับ มาดู Heritage สวยๆ เข้าใหม่กันเลยนะ คันนี้นะครับ ได้เป็นรถมือเดียวป้ายแดง จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ คู่มือจากศูนย์ครบเลยนะคันนี้ เรามาเริ่มที่ยางกันเลยนะครับ ยางได้เป็น Dunlop หน้าหลังนะ สวยๆนะครับวิรถวิ่งน้อยนะ ขายความใหม่นะครับคันนี้สวยงามมากๆนะครับ ดูตามท่อนะเงาๆเลย กระเป๋าหนังฮาร์เลย์นะครับสองใบนะ แล้วดูลายกระเป๋าหนังกับลายเบาะนะครับ เป็นลายเดียวกันเลยนะ เข้ากันเป็นอย่างมากเลยนะครับ แล้วดูสภาพตัวเครื่องนะ เดิมสนิทนะครับ เงาเงาเลยโครเมียมไม่มีแกะไม่มีรื้อนะ กรองอากาศสวยๆนะครับ มากับพักเท้าสวยงาม แคชบาร์มีมาเรียบร้อยนะครับ แล้วดูตามซอกนะ สวยงามมากๆนะครับ ดูแลมาอย่างดีเลย เอกลักษณ์ Heritage นะครับ ล้อเนี่ยจะมีแต่งด้วยโครเมียมนะ สวยๆเลย แล้วก็มีคำว่า Heritage นะครับ ที่บังโคลนหน้ามาด้วยนะ ไฟหน้าสวยๆ ใสๆนะครับ เป็น แอล อี ดี นะ สภาพสวยงามนะครับ ชิวหน้าทรงสูง เนียนมากๆเลยนะ ปั๊มเบรกดิสเบรกนะครับ สวยงามเลย มาดูตัวรถฝั่งนี้กันบ้างนะครับ ดูเครื่องไม่มีตำหนินะครับ ฝาครอบดำเงาสนิทเลยนะ ตัวรถพร้อมใช้งานนะครับ สวยงามมากๆนะ ดูท้ายรถนะ นี่ครับ สวยงามเลย ตัวนี้มีการตก sissy bar มาด้วยนะครับ เบาะไม่มีขาดไม่มียับนะ แล้วดูถังนะครับ มากับสีดำ Vivid Black นะครับ สวยงามมากๆเลยนะ ไร้รอยนะครับ คันนี้เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ สี่พันห้าสิบเอ็ด กิโลเท่านั้นนะครับ แล้วก็แฮนด์เนี่ยดูเป็นทรงสูงนะ น่าจะขับสบายมากๆเลยนะครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันสภาพเครื่องดีมากๆนะครับ เราตั้งไว้ที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ใครกำลังมองหา Heritage Softail หนึ่งสี่ อยู่เนี่ย สีดำตัดโครเมียมนี่เป็นสีที่สวยมากๆนะครับ สวยจริงๆเลยนะตัวจริง ได้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงไมล์น้อยด้วยนะครับ ใครหาอยู่อย่าพลาดนะ ข้อมูลตัวรถช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างคลิปเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณมากครับ